กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ห้าสิบเก้า พี่ยอมแล้ว เมื่อเข้ามาในบ้าน ร่างสูงจัดการเข้าระบบรักษาความปลอดภัย จากนั้นทำการล็อกบ้านสองชั้น ชั้นแรกคือหน้าต่างกับประตูทุกบาน อีกชั้นที่สองก็คือกำแพงหนาที่เลื่อนมาปิดหน้าบ้าน มันกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้ถูกปิดตายในที่สุด ดาราหนีไปไหนไม่ได้ พร้อมกับฝ่ามือของดาราที่ทั้งทุบทั้งตีร่างสูงจนน่วมไปหมด พอแล้วค่ะพี่เจ็บ และแล้วเสียงภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำก็ดังขึ้น พายวางร่างของดาราลง จากนั้นก็ชูมือขึ้น ทำท่าว่ายอมแพ้แล้ว ดาราถึงกับหันควับมามองเขา ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงด้วยความดีใจ พี่พาย เสียงที่ร้องออกมานั้น มันเต็มไปด้วยความสุขซาบซ่าน เหมือนหัวใจดวงน้อยที่ได้รับบาดเจ็บนั้น มันได้รับยาวิเศษ ซึ่งไม่ต้องทำให้เจ็บปวดอีกต่อไป น้ำตาเม็ดใสไหลออกมาจากดวงตาของดารา พร้อมๆกับร่างบาง ที่กระโดดเข้าไปหาคนที่ชูมือยอมแพ้ วาย หรือก็คือภายในตอนนี้ เขาอ้าแขนรับ เมื่อน้องโถมตัวเข้ามาหา คนพี่เองก็ดีใจ แม้ความดีใจนั้นจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อันที่จริงแล้ว พายไม่อยากให้ดาราก้าวเข้ามายังโลกดำมืด ที่นี่ไม่เหมาะกับคนรักของเธอหรอก เพราะมันคือโลกของความตาย มีความตายในทุกย่างก้าวของชีวิต คนทั้งสองกอดกัน ถ่ายทอดความรักและความคิดถึงให้แก่กัน เหมือนสายรักที่ถูกตัดขาดไปนั้น มันได้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้น แต่คราวนี้สายใยรักพวกนั้น มันถูกถักทอด้วยเส้นใยที่หนาแน่น มั่นคง ราวกับว่าพวกมันจะไม่ขาดจากกันอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องทำแบบนี้ ดาราร้องไห้ เธอรู้แล้ว พายเป็นคนสร้างสถานการณ์ขึ้น กอดไปก็หนาวไป เธอทั้งร้องไห้ทั้งต้องกัดฟันทน <laughs> พี่พายคนใจร้าย พอพายเห็นน้องตัวสั่นก็ผละออก คนพี่เองก็น้ำตาซึม เธอพาน้องไปยังห้องนั่งเล่น ที่ตรงนั้นมีโซฟาสีขาวตัวยาว ซึ่งกินพื้นที่ทั้งห้อง และยังมีผ้าห่มอีกสองพื้น พายให้ดารานั่งลง คลี่ผ้าห่มออก คลุมบนร่างเล็ก ก่อนจะหายเข้าไปในครัว เธอกลับมาพร้อมกับน้ำอุ่นและยาอีกเม็ด ส่วนพายเองก็กินยาแล้วเหมือนกัน กินนี่นะคะ มันจะทำให้ดาราดีขึ้น พี่พาย ตัวป่วยเหรอ ทำไมตัวเป็นแบบนี้ล่ะ ค่ะ พี่ป่วย พายส่งยาเข้าปากดารา จากนั้นก็ยกแก้วน้ำขึ้น ไม่ถึงสิบนาที ทั้งตัวของดารากับพายก็อุ่น นอกจากนี้ใบหน้าขาวซีดของพายก็ดีขึ้น เริ่มมีเลือดออกมาเลี้ยงมากขึ้น ดูเหมือนคนปกติทั่วไป พายอ้าแขนออก จากนั้นก็รับดารามากอด คนดี พี่ขอโทษนะคะ พายลูบกลุ่มผมเส้นยาวสลวย จากนั้นก็กล่าวเสียงอ่อนหวาน เขาไม่เป็นไร เขาไม่โกรธเลยสักนิด ดาราหยุดร้องไห้ เธอไม่อยากจะขี้ยาแล้ว ทำไมเข้าใจง่ายจัง เป็นพี่เอง พี่ทำเรื่องทั้งหมดเอง พายยิ้มอ่อนโยนให้ จากนั้นก็กล่าวคำสารภาพ เพราะว่าตัวต้องการจะปกป้องครอบครัวของเราใช่หรือเปล่า พายได้แต่ยิ้มเศร้า จากนั้นเธอก็กล่าวต่อ พี่ไม่แน่ใจว่าเรื่องที่พี่ทำมันปกป้องครอบครัวของเราได้หรือเปล่า ปกป้องได้สิ เขาเห็นแล้วนะ ว่าโลกของตัวมันน่ากลัวแค่ไหน ดาราจะรู้ได้เมื่อมีโอกาสเข้ามาสัมผัสความจริง ความตายคือเบื้องหน้าของโลกใบนี้ ผู้ชายที่ถูกถลกหนังเมื่อตอนเย็นอีก หัวใจเธอแม้นจะหวาดหวั่น แต่ถ้าต้องทำเพราะความรัก ดาราก็ไม่หวั่นเกรงหรอก เขาเข้าใจพี่พายแล้วนะ เขารู้ว่าพี่พายอยากให้เขามีชีวิตเหมือนคนปกติ พี่โง่เอง แผนพี่อาจไม่รัดกุม ตัวไม่โง่หรอก ถ้าจะโทษไปโทษยายเอมิลี่โน่น ก็แม่นั่นหลงขายบ้านโดยไม่ปิดชื่อตัวเอง แล้วโชคร้ายคุณยายดันไปเจอ แถมดาราเองก็ยังกัดไม่ปล่อย ตอนที่ตามสืบในตอนแรก เธอคิดว่าเพื่อนเกี่ยวข้องกับคนชั่ว สืบไปสืบมา เธอกลับจับโป๊ะพายได้เฉย อันที่จริง เป็นเพราะเขาฉลาดต่างหาก ยังไม่ไหวดาราชมตัวเองอีก ทำเอาพายถึงค้ำ ไม่ได้สนใจเรื่องที่เมืองไทยเท่าไหร่นัก ขอแค่พวกเขาปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ก็อย่างว่าล่ะ ทุกแผนมันไม่มีทางสมบูรณ์หรอก มันอาจจะดูสมบูรณ์แบบในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ตัวปลาเปลี่ยน เวลาเปลี่ยน ในช่วงเวลานั้น แผนการอาจไม่ได้ผล ดาราของพี่ฉลาดมากเลยค่ะ เรารู้ความจริงว่ายังไงบ้าง ก็พี่พายไม่ได้บ้าจริง ตัวแกล้งบ้า แกล้งป่วย ร่วมมือกับนายหญิงปั่นหัวเอมิลี่ หลอกใช้คุณนุช หลอกให้ครอบครัวโกรธ ไม่พอใจ แล้วก็เดินออกมาเป็นคนผิด พายอดจะเอ็นดูไม่ได้ ขอหอมได้ไหมคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ดาราเป็นของพี่พายนะ ดาราสบตากับร่างสูง นั้นทำเอาพายถึงกับเขิน แต่ก็ถึงเนื้อถึงตัวกับคู่จิน ดารารีบอ้าปากค้าง นี่พี่พายตามข่าวเขาเหรอ ก็พี่รักของพี่ รักแล้วทำไมถึงต้องใช้แผนนี้ล่ะคะ ดาราถาม แล้วเธอก็ต้องหลับตา เมื่อคนรักจูบที่แก้มทั้งสองข้าง คาง จมูก เปลือกตา หน้าผาก จากนั้นก็กลับมาที่ริมฝีปาก อวัยวะสุดท้ายคล้ายจะนานหน่อย ดารากอดร่างสูงแน่น ปล่อยใจไปกับการนำพาของคนรัก ริมฝีปากที่ประทับนั้น ส่งความเสน่หาที่มีต่อกันและกัน สุขสม อ่อนหวาน และน่าใคร่เป็นอย่างมาก คนดี พี่ขอโทษนะคะ ถ้าพี่รู้อนาคตว่าดาราจะฉลาดและดื้อขนาดนี้ พี่จะไม่เสียเวลาเลย ดาราหมั่นเคี้ยวผู้ใหญ่ เธอโน้มคอเขาลงมา แต่ไม่ใช่เอามาตีเข่า แต่เอาลงมา ตีไข่ ไม่ใช่สิ พายไม่มีไข่ หรืออาจจะมี ไข่สั่นก็ได้มั้ง และแล้ว ริมฝีปากของพายก็โดนดารากัดอย่างแรง คนพี่ได้แต่ทำหน้านิ่งๆ จริงๆแล้วพายอาจจะเย็นชามากกว่าเดิม แม้กระทั่งความเจ็บปวดก็แทบไม่รู้สึก แต่ที่เห็นจะทนไม่ไหวก็คือ การปวดใจเมื่อคิดถึงคนตรงหน้า นะ เขากัดแล้วยังทำหน้าตาเฉยอีก ดาราค้อนเขา ไม่เห็นจะสำนึก เพราะว่ายายพายคนนี้สมควรโดนลงโทษจากเจ้าดาวน้อยนี่คะ ดาราน้ำตารื้นขึ้นมาอีก พายต้องเหนื่อย เจ็บปวด และโดดเดี่ยวมากแค่ไหนกันนะ ทันทีที่อดีตตามมาทำร้าย เขาก็ต้องรีบหาทางออก เพื่อไม่ให้ครอบครัวเราได้รับอันตราย และไม่ให้ครอบครัวต้องคิดมาก เมื่อต้องทำให้พายออกจากตระกูล พอสักทีได้ไหมพี่พาย เสียงของดาราสั่นเครือ น้ำใสกลับมาขังคลอในดวงตาอีกรอบ ปลายนิ้วหยาบของพายประคองดวงหน้าอ่อนหวานเอาไว้ เลิกเอาตัวเองเป็นคนผิด เลิกแบกรับความทุกข์กับความเจ็บปวดคนเดียวได้หรือเปล่า ดาราไล่ก้านนิ้วเข้าไปตามใบหน้าที่ซุบซีด สามปีก่อนจากกัน ก่อนจะรู้ความจริง ดาราคิดว่าตัวเองเจ็บปวด เธอคือเหยื่อ แต่เมื่อรู้ความจริงแล้ว เธอคิดว่าพายคงไม่แคล้วตายทั้งเป็น ดาราจะขอพี่พายได้ไหมคะ น้ำเสียงเต็มไปด้วยการอ้อนวอน ไม่ใช่แค่พายที่รักดาราสุดหัวใจ แต่ดาราคนนี้ก็รักพายไม่แพ้กัน พายสละชีวิตเพื่อเธอได้ เธอเองก็สละชีวิตเพื่อเขาได้เหมือนกัน ได้หรือเปล่าคะ พายพยักหน้ารับด้วยน้ำตา ดาราช่วยปาดมันออกให้ ช่วยอ่อนแอได้ไหมคะ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาหรอก แต่ช่วยร้องไห้ เสียใจ หรือเจ็บปวด แสดงความรู้สึกพวกนั้นออกมา โดยที่มีดาราอยู่ข้างๆนะ พายรับด้วยการก้มลง จากนั้นก็ซุกเข้าไปในอกของดารา คนน้องตระกองกอดร่างสูงเอาไว้ โดยจะเป็นเหมือนกำแพงหนาใหญ่ ทำให้เขาได้พักพิง ดาราลูบหลังด้วยอาการรักและหวงแหน ทันใดนั้น เสียงของพายก็ดังสะอื้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนการระบายความอัดอั้นตันใจของชีวิต ตั้งแต่เด็ก พายถูกสอนเสมอให้เข้มแข็ง จากครอบครัววิปริตผิดคนอื่น เมื่อต้องไปอยู่กับพิรมรักษา พายต้องเจียมเนื้อเจียมตัว พายต้องเข้มแข็งเป็นคนเก่ง เพื่อไม่ให้เป็นภาระของพวกเขา เมื่อพายถูกอดีตตามมาหลอกหลอน เขาต้องตัดใจจากครอบครัว และทำให้ตัวเองเป็นคนผิด เพื่อให้ทุกคนดำเนินชีวิตต่อไปได้ พายต้องจัดการพี่สาว เพราะวายคิดจะพรากชีวิตของเธอ เพราะพายมีหน้าที่ต้องมีลมหายใจอยู่ต่อ พายอยู่เพื่อปกป้องพิรมรักษา โดยเฉพาะปกป้องผู้หญิงตรงหน้าคนนี้ พี่ขอโทษนะ พี่ผิดไปแล้ว พี่ดูถูกความรักของดารา เพราะพายคิดว่าความเจ็บปวดอันหนักหนานั้น มันคือหน้าที่ที่เธอต้องแบกรับคนเดียว ต่อให้มันหนักเหมือนภูเขา มันร้อนราวกับไฟนรก พายจะใช้ร่างกายและหัวใจที่มี แบกรับมันเอาไว้เพียงคนเดียว แต่พายกลับลืมคิดไปว่า ใครบางคนเขาอาจจะอยากร่วมแบกรับมันไปกับตนด้วย ใครคนนั้นอาจจะอยากเป็นอีกครึ่งของชีวิต คนที่อยากจะร่วมทุกข์ร่วมลำบากไปด้วยกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น พายเอาแต่คิดว่า เธอคือคนที่ต้องเสียสละ เธอคือคนที่ต้องคอยปกป้อง เพราะพายคิดว่าตัวเธอเติบโตมาเพื่อแบบนั้น ลืมคิดไปเลยว่าบางทีโลกที่โหดร้ายใบนี้ มันกลับมีคนที่อยากจะเสียสละและปกป้องเธอเหมือนกัน พายลืมคิดถึงใจของดาราเข้าให้แล้ว เมื่อตอนที่อีกฝ่ายจับมีดขึ้นมา หมายจะแทงคอคนทรยศ ตอนนั้นพายตระหนักได้ว่า เธอไม่ได้โดดเดี่ยว ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แต่มีใครอีกคนพยายามเต็มที่ ที่จะก้าวเข้ามาในโลกอันแสนดำมืด ใครบางคนอยากจะเคียงข้างกันกับพาย ไม่ว่าจะสุข จะทุกข์ ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย พายร้องไห้สะอื้นจนเหนื่อย เนื่องจากเธอลืมคิดถึงอีกแง่มุมของใครบางคน ด้านดาราก็ปล่อยให้น้ำตาพวกนั้นไหลผ่านเสื้อ เธอให้ตัวเองเป็นหลักยึด เพื่อให้คนรักได้ระบายความเจ็บปวด ดาราบอกกับพายมาตลอด ไม่ว่ายังไงห้ามทิ้งกัน แต่พายกลับเลือกเจ็บปวดอยู่เพียงลำพัง ทำให้เธอกับครอบครัวยิ้มได้ หัวเราะได้ มีความสุขได้ โลกมันโหดร้าย โลกมันอยุติธรรมกับเขามากพอแล้ว ดังนั้น ดาราคนนี้ คนที่รักเขา เธอจะรักและให้ความยุติธรรมกับเขาเอง อย่าทิ้งดาราอีกนะพี่พาย เธอซบหน้าลงกับศีรษะของเขา ไม่ทิ้งแล้วค่ะ ดารา พี่ขอโทษนะ เสียใจมากใช่ไหมคนดี เขาเสียใจ แต่เขาก็รู้ว่าความเสียใจของเขาไม่เท่ากับตัวหรอก ดาราพร้อมจะอยู่เคียงข้างพี่ใช่ไหม พายถามด้วยเสียงอ่อนโยน พร้อมกับน้ำตาที่หยุดไหลไปแล้ว คงมีแค่อาการตื้นตันใจจนยากจะอธิบายได้ พายผละออกมาแล้วเป็นฝ่ายดึงน้องเข้ามากอด ต่อให้เขาจะต้องฆ่าใครสักคนเพื่อให้ได้อยู่กับตัวตอนนี้ เขาพร้อมจะทำ ตัวสอนเขานะ ว่าการจะได้อยู่ข้างๆตัวต้องทำอะไรบ้าง แค่ตัวบอกมา เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อตัวนะพี่พาย เพราะเขาน่ะอยากอยู่เคียงข้างพี่พาย ไม่ว่าจะร้ายหรือดี งั้นอยู่เคียงข้างพี่นะ อย่าไปจากพี่ ชีวิตนี้พี่ผิดหวังมามากพอแล้ว ดาราช่วยเป็นที่พักใจ เป็นลมหายใจ และเป็นความรักของพี่ตลอดชีวิตได้ไหม พายยกนิ้วก้อยขึ้นมา ร่างสูงเปิดบานประตูหัวใจขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อดารายืนยันด้วยหัวใจอย่างหนักแน่นว่า เธอต้องการจะอยู่เคียงข้างเขา ดารายิ้มทั้งน้ำตา เธอส่งนิ้วก้อยไปเกี่ยวกับคนพี่ และเมื่อมันได้เกี่ยวกันแล้ว ก็ราวกับว่าคำสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มต้นขึ้น เป็นปฐมกาลบทใหม่ของความรักระหว่างเราทั้งคู่ เขาสัญญา ถ้าตัวหลงทางเมื่อไหร่ มองมาที่นี่นะ เขาคือดารา เป็นดาวน้อย จะคอยนำทางตัวไปพบกับความสว่าง สดใส และความสุข นั่นคือคำสัญญาของดารา ไม่ว่าจะอย่างไร เธอจะไม่พรากจากพายอีกแล้ว ต่อให้ต้องร้าย กลายเป็นนางมาร หากมันต้องทำเพื่อให้ได้อยู่เคียงข้างกับคนรัก ดาราจะน้อมรับมันด้วยหัวใจ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ